สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังค่ะ ครูไพบูลย์โพสต์ถึงกระต่าย ให้มันรู้ซะบ้างใครเป็นใคร ครูไพบูลย์ทนไม่ไหวโพสต์ถึงกระต่าย ให้มันรู้ซะบ้าง ใครมันแน่กว่ากันทำเอาเดือดอีกครั้งเมื่อทางด้านคลับเฮาส์อดีตเมียหลวงเอมิราได้ออกมาแฉอดีตสามีไพบูลย์แสงเดือน และภรรยานักร้องลูกทุ่งสาว กระต่ายพรรณนิภา ทั้งคู่เพิ่งออกมายอมรับว่ามีลูกด้วยกันจริง และคบกันมานานแล้ว ซึ่งทำเอาเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่ในโลกออนไลน์อย่างมากมาย แต่ต้องบอกเลยว่าทางด้านเอมิรานั้นฮอตสุดๆ หลังจากเจ้าตัวไปออกรายการโหนกระแสได้เพียง1วัน ก็มีทั้งคลินิกดัง ติดต่อขอเข้ามาทำสวยเพิ่มให้ รวมถึงขึ้นแท่นซุปตาร์ได้เล่นเป็นนางเอก MV ครั้งแรกในชีวิตในเพลงดนไป ซึ่งต้องบอกเลยว่าเอมิรานั้นทำได้ดีมากๆ ตีบทแตกกระจุย ยอดวิวถล่มทลายเลยทีเดียว ก่อนหน้านี้ทางด้านครูไพบูลย์ก็ไม่ยอมน้อยหน้า ปล่อยเพลงใหม่ ของกระต่ายพรรณนิภา อีล่วง กระต่ายพรรณนิภา นิวซิงเกิล 11 สิงหาคมนี้ 17 นาฬิกา ต้อนรับวันแม่ มาขอโทษแม่ไปพร้อมกันกับเพลงนี้นะครับ ล่าสุดครูไพบูลย์ออกมาโพสต์โชว์ยอดวิว หลังเพลงอีล่วงของกระต่ายพรรณนิภา ปล่อยมาได้เพียง1วัน มียอดวิวทะลุถึง 500,000 ซึ่งงานนี้บอกเลยว่าไม่น้อยหน้าอดีตเมียจริงๆจ้า ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ กรุณากดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระแสข่าวดังด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ